ตัดแล้วนะจ๊ะอ่ะพี่ขอเช็คอีกรอบนึง เคืองไหมคะ เจ็บอยู่เนาะ ตรงนี้ล่ะจ๊ะ ตรงนี้ล่ะจ๊ะ เจ็บไหมคะ โอเค เดี๋ยวพี่ตัดข้างนี้ให้ก่อนนะ พี่ตัดค่อยๆตัดให้นะคะ นิดนึงนะจ๊ะ นิดนึงนะคะ อืมมันทิ่มเยอะจนมันมีแผลเนี่ยยังไม่ได้เอามีดลงเลยอะค่ะ มันมีแผลมาแล้ว นิดเดียวค่ะ นิดนึงนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วจ้า โอเค มาแม่ซูมหน่อยค่ะ ไม่ได้ตัดแล้วจ้า อันนี้เอาออกเฉยๆค่ะ
เอาออกเอาออกเอาออกแล้วก็จบลูก
มันเสียบมานานมากแล้วเนาะ
อึดหนึ่งอึดหนึ่งอึดหนึ่งเอ้ย
โอ้โห
ออกมาเป็นพุ่มเป็นพวงค่ะ
ไม่พวงธรรมดาอันใหญ่มากด้วยนะคะ
อืม
มันใหญ่กว่านิ้วชี้อีกอะค่ะ ตอนตอนใส่รองเท้าทำงานอันนี้ใส่รองเท้าคัชชูไหมคะ
ใส่ผ้าใบค่ะ
ใส่ผ้าใบตอนใส่เจ็บไหมคะ
ก็ถ้าเล็บยาวมันก็จะเจ็บ
โอ้อ่ะพี่พี่เทียบให้ดูเลยนะ เนี่ย ใหญ่กว่านิ้วชี้อีกค่ะ โอ้โหทนได้ก็เก่งแล้วนะ สู้ๆนะ อันนี้โล่งไหมคะ
โล่งแล้วค่ะ
โล่งแล้วเนาะ ใหญ่มากอยู่เนาะ ใหญ่มากๆเลยอะ แล้ว อ่ะไม่อาจจะมองไม่ชัดจึ๊บ พี่วัดให้ดูอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห